นี่คือเรื่องด่วนที่คุณจะต้องรู้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเรื่องด่วนนั้นคือเรื่องใดอธิษฐานจิตเอานะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดหัวใจ คอมเมนต์ กดแชร์เป็นค่าครูให้กอบกันด้วยนะ มาดูพร้อมกันเลยค่ะหยิบไพ่ห้าใบนะคะ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันว่าเรื่องด่วนนั้นคือเรื่องใด ว้าว ไพ่แหวนเพชรนะคะ ดวงชะตาคุณกำลังจะมีโอกาสได้เงินได้ทองนะคะ ได้ของมีค่านะคะ ได้เพชรนิลจินดา คุณกำลังจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตคุณ หรือคุณมีเกณฑ์ที่คุณจะได้แหวนแต่งงาน ได้สวมแหวนมั่น สวมแหวนแต่งงานในเร็วนี้นะ นะคะ ใครที่คุณกำลังรอในเรื่องของข่าวดีนะ การเงิน การงาน ความรัก เดี๋ยวคุณจะได้รับข่าวดี เพราะไพ่แหวนเพชรใบนี้เป็นไพ่ของความสำเร็จนะคะ เป็นไพ่ของความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า เป็นไพ่ของการได้รับสิ่งดีๆ ได้รับความเจริญรุ่งเรือง ได้รับโอกาสที่ดี สิ่งที่คุณคิดไว้จะสมหวังนะคะ ต่อมานะคะ เนี่ย ดวงชะตาคุณมีเกณฑ์ได้เงินน่ะ ดวงชะตาคุณมีเกณฑ์ได้เงิน อาจจะมีคนมาหยิบยื่นโอกาสที่ดีให้กับคุณนะคะ มีใครอีกมากมายหลายคนที่กำลังจะเข้ามาเพื่อที่จะแนะนำหรือนำพาคุณให้ไปเจอโอกาสทางการเงินการงานนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งกำลังจะมีคนมาช่วยเหลือคุณก็เป็นไปได้นะคะ มีเกณฑ์ได้เงินมากๆเลยนะนะคะ ต่อมานะคะใบนี้นะ สิ่งที่ไพ่อยากจะให้คุณกระทำในตอนนี้ก็คือการมีสตินะคะ ใครที่คุณเป็นสายบุญ คุณอาจจะต้องสวดมนต์ไหว้พระถือศีลนะคะ เข้าวัดเข้าวาบ้างนะ ถวายน้ำพระ ถวายดอกบัว ถวายพระนะคะ หิ้งพระนะ หรือดอกไม้สวยงามอะค่ะ เวลาที่คุณอาจจะใส่บาตร หรือคุณจะแบบเปลี่ยนน้ำหิ้งพระวันพระหรืออะไรก็ได้นะคะ ให้คุณถวายดอกบัวด้วยก็ดี หรือเป็นดอกไม้อย่างอื่นก็ได้นะนะคะ ถ้ามีโอกาสถวายผ้าไตรจีวร หรือเป็นเจ้าภาพบวชพระบวชเณรนะคะ หรือไปร่วมงานอุปสมบท แล้วทำบุญในงานอุปสมบท ใครบวชใครอะไรคุณไปร่วมทำบุญได้เลย นะคะ แล้วคุณจะโชคดีมากๆ แล้วก็ให้คุณอดทนนะคะ ช่วงนี้ต้องอดทน เพราะว่าชีวิตคุณกำลังจะเจอแสงสว่าง คุณกำลังจะปลดล็อกตัวเองได้แล้วนะคะ ไพ่ใบนี้เหมือนที่ผ่านมาคุณล็อกตัวเองอยู่กับอะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่มันเป็นสิ่งที่มืดมัวหรือความคิดในใจของคุณน่ะ ที่ไปตกอยู่ในหลุมดำในความมืดครึ้มภายใต้จิตจิตใจของคุณน่ะ เดี๋ยวคุณกำลังจะปลดล็อกได้ นะคะไพ่ดีมากเลยนะคะ ส่วนใบนี้นะคะ เป็นพลังงานของการที่คุณจะมีโอกาสได้แบ่งสรรปันส่วน นะคะ แบ่งสรรในเรื่องของการเงิน แบ่งสรรในเรื่องของผลประโยชน์ หรือได้ส่วนแบ่งมรดกทรัพย์สินเงินทอง นะคะ หรือใครที่คุณเอาเงินไปลงทุนร่วมหุ้นกับหุ้นส่วนของคุณ หรือธุรกิจกิจการของคุณ หรือใครที่คุณกำลังทำอะไรบางอย่าง แล้วรอเกิดผลกำไรหรือรอรายได้ เดี๋ยวคุณจะได้ในเร็วๆนี้ นะคะ คุณจะได้ส่วนแบ่ง แล้วก็มีเกณฑ์ได้มรดก หรือได้ของถูกใจด้วย อ่ะ นะคะ นี่ก็คือสิ่งที่ เป็นเรื่องด่วน ที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณในตอนนี้เวลานี้นะ ห้าใบที่ก๊อฟหยิบออกมานะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะคะ น้อมรับพลังงานกันไปแล้วกันนะ อย่าลืมกดติดตามก๊อฟให้ด้วยนะคะ เป็นค่าครูหรือจะกดของขวัญของรางวัล นะ ให้ก๊อฟได้นะคะ ในคอมเมนต์นะ โชคดีมีความสุขทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ